ติดกระดอตะกิ้วเนี่ย
อ่ะถ่าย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 
ไม่ไม่วิดีโอติดกระดอตะกิ้วเนี่ย
ติดติดติดหมดติดหมดยังไงในคลิปมันก็ไม่มีเสียงอยู่แล้ว
เอาเรียบร้อย
เอ้า
ให้กูถ่ายอะไรนะ
ให้กูเงียบตั้งนาน
ถ่ายตอนราดสิวะ
อันเลย
ลากไงก็ได้ให้มันเหมือนปลาลาดพริกอะ
ไอ้สัตว์
ร้านหน้าเลยอะ
เดี๋ยวก็ไปตัดต่ออยู่ดีไม่ใช่หรือ
ผมก็ไม่รู้มันจะตัดไปทำอะไรเหมือนกันครับไม่เข้าใจ
มันเอาไปลงเฟซอะดิ
ถ่ายไม่รู้จะทำเฮียอะไรถ่ายไปงั้นแหละ
กูไม่รู้จะถ่ายยังไงอะเดประเด็นคำถามเขาไม่รู้จะถ่ายยังไง
ถ่ายไปเถอะไอ้เฮียถ่ายกากๆเลย
ตอนนี้จะแพร่มจะแพร่มอะไรก็ได้เลยนะ
มันกากอยู่แล้ว
คลิปคลิปที่แม่งถ่ายกากๆวิวมันจะเยอะเพราะมัน
จริงพี่
จริงพี่จริงพี่จาก
มันมันดูเรียวดีครับ
จากประสบการณ์การทำ YouTube เวลาคลิปไหนตั้งใจถ่ายอะ
หนังหมามาก
ไม่มีใครดูไอ้เหี้ย
จริงพี่จริงจริง
มันมันดูเรียวดีครับ
อืม
เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวกูต้องไปปั่นต่อชีวิตกูติดปั่นละ
ปั่นอะไรจักรยาน
อืม
บัคคาร่า
น่าอ้าวไอ้สัตว์อ่านวิดีโออยู่ด้วย
อืม เรียบร้อย
รวบ
ผมขอโทษครับ ผมหมายถึงแบบบาหลาอะ
อ๋อผมไม่มีเนียนเลยสัตว์ดอกเนี่ย
อ๋อ บาหลาคืออะไรวะไหนมึงลองอธิบาย
ตอนนี้เหี้ยจัดอะ
นี่แต่บาหลีว่ะ
ว่าบาหลาคืออะไร
มันอยู่มันอยู่ติดกับบาหลี
อ๋อ
ใกล้ๆกันกูจะปั่นจักรยานที่นั่นไง
อ๋อ
อยู่ข้างกันได้คนละซอย
อ๋อมีมีเส้นกั้นมีเส้นขั้นเนี่ย
เออ มันแบบเหมือนเมืองติดกันอะ
มีเส้นมีเส้นบางๆกันอยู่ใช่ไหม
ไอ้ที่อยู่ข้างกันแต่คนละซอย
เฮียกินกาวอ่ะ
ไปเลยปะ
เปิดกล้องบอกโอ้โห
เดี๋ยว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 
โยนได้พันหนึ่งทำได้ตั้งขนาดนี้ รอบหน้าห้าร้อยพอละ
เออ
เออไอ้เหี้ย
เรียบร้อยแล้วครับรอบรอบหน้าไอ้ไฟผัดกะเพราเลยอะ
ง่ายหรือเปล่าผัดกะเพรา
ผัดกะเพรามันเดินปากซอยก็ได้เฮียได้เหมือนกัน
นกกินอะไรไม่รู้แต่กูจะกินนกละ
อืมนกกินหญ้าไงอืมอ้าวไม่เคยหญ้ามันกินเหรอ
เวลาทำอะไรเสร็จแล้วเราก็ต้องเอาผักชีโรยหน้านะครับ
อืม
แต่ก่อนกูทำงานสนามบินแม่ให้กูเด็ดเป็นโลนึงไอ้เหี้ยใบผักชีอ่ะกูเด็ดกูเด็ดไปครึ่งวันอ่ะ
ทำอะไรวะ
มันให้เด็ดใบผักชีโลนึงอ่ะ
แสดงว่ามึงเนี่ยเด็ดแน่นอน
แน่นอนเพื่อนกูเด็ดจนมือเหม็นเขียวแล้วอ่ะ
ทุย
อืม
กุ้งครับ
เป็นต้มยำแห้งครับ
ต้มยำแห้งน้ำใส
เดี๋ยวกุ้งจมน้ำพี่ เอาขึ้นมาก่อน
วิทวิทมันขึ้นมา
เดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
โอเวอร์คุกก็แข็งเลย
เดี๋ยวมันสุกเกินครับ เราขึ้นมาก่อน
มันก็สุกมันก็เกินสุกอะนะเพราะวันนี้วันอาทิตย์แล้ว
ทุย
เฮ้ยตายมึงไปกินอะไรมาปะเนี่ยมึงเปรี้ยวขึ้นเยอะเลยช่วงเนี้ย
ไปจานแล้วเนี่ย อืม
เอาเลยน้อง
ผมก็ไม่รู้มันทำไทยอะไรสองนาทีกว่าเลย
อืมถ่ายไปเถอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยดีมไปไหนทั้งวันเนี่ยไอ้สัตว์
ให้กูยกไปเลยไหมเนี่ย
ไม่อยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยเข้าเวงเข้าเวง
ไม่ไป
ให้กูยกไปเลยไหมเนี่ย
กี่ผัดเนี่ย
ยกไปตั้งโต๊ะ
ไม่รู้ไม่ให้กูถ่ายอะไร กูถ่ายทั่วเลยเฮียมั่วซั่วหมดแล้วตอนเนี้ย
วางหกนะ
เออมันอ่านออกเลยอ่ะไอ้บาม
จริงจริงพี่จริงจริง
เหี้ยโดนไม่มาด้วย
เฮ้ยปิดคลิปดีเลยช็อตนี้
ถ่ายไปเถอะบรรยากาศกองร้อยอะ
เจอหน้านึกว่ากลับบ้านไปแล้ว
บรรยากาศดี
กดแล้วไม่มีดูนะ
อืมไม่อะไรกูไม่ดู
นี่เดี๋ยวกล้องวงจรปิดเนี่ย
เฮ้ย
อ้าวปิดก็ไม่เห็นนี่กล้องจำปิด
มึงไปแข่งก็ระบบอะไรเนี่ย
ทุย
มึงไม่ได้เข้าไม่
ปลั๊กไม่เสียบไอ้เหี้ยไปได้ไง
ไปเสิร์ฟครับ
ใช่เหรอ
อ้าวมึงให้พี่วุฒิทำได้ไงพี่วุฒิพี่ อืม
โอ้ยเฮียน้ำแม่งเหลือเยอะว่ะก็คือทำเยอะไป
มึงก็โรยไปเลยเฮ้ยราดไปเลย
ช่ำๆเลยนะ
จริงพี่จริง
น้ำมันไม่ค่อยข้นหน่อยใช่ปะ
อร่อยแน่นอนพี่ผมเชื่อ
ต้องน้ำประมาณนี้แหละ
ปลาราดพริกปลาราดซอสพริกราดปลาพี่
ใช่ครับ
เออ ก็จริงเขามึง อ้าวพี่ มันกวนตีนเล่นแม่งเลยนะ
ไม่ ปลาที่ราดด้วยพริกเขาก็เลยเรียกปลาราดพริก
พวกเนี้ยเดี๋ยวเนี่ยไอ้พวกถ้วยที่เหลือเนี่ยไปล้างก่อนไป จะได้ใส่ได้เยอะๆ ไอ้หมายถึงแกงอะนะ
ครับ
ช้าก่อนพ่อหนุ่ม
เดี๋ยวมาประโคนเลือดร้อนด้วย
แกงพริกราดปลา
อ๋อรู้แล้วถ่ายยังไง ฟุตเทจฟุตเทจถ่ายถ่ายตกแป้งไปน้ำเนี่ยฟุตเทจไอ้เหี้ย
โอ้โห
ใช่ปะ
เออจริง
ไอ้เหี้ย
มันมีมันมีคนทำอยู่
จริงจริง เออจริงจริงเฮ้ย
สามหมื่นสี่เลยนะไอ้เหี้ยตกลงไปอ่ะ
คือแบบ
ยอดวิวเป็นล้านเลยนะ
หมายถึงหม้อเนี่ยเราสามหมื่นสี่
คุ้มนะคุ้มนะ
โทรศัพท์กูดิเหี้ย
เอาถือว่ายิง ad ไงยิง ad
อืม
เออ
คนทำคลิปต้องลงทุนกันบ้างเหรอวะ
จริงจริงจริง
ไม่ไม่ไม่อะกูไม่ลงทุน
ถ้าคลิปนี้หมื่นสี่เอ้ยเท่าไหร่สามหมื่นสี่เอง
คนอื่นมันมีแบบมันอาจอาจจะแบบมีกระดาษไม่มีถุงใช่ไหมถุงแบบกันกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอืม
เออ
กันกันโทรศัพท์อย่างเงี้ย
เออ
ของเราเร็วๆ
เออเลียวเลยทีเดียวเนี่ยสามหมื่นสี่
คลิปทุ่มเทอ่ะคนดูชอบ
แล้วเราแล้วเราก็ถ่ายแล้วเราก็ถ่ายเบื้องหลังเราด้วย
จริงจริงจริง
ตอนโทรศัพท์ตกเลยอะ
เจ้าของเจ้าของโทรศัพท์นั่งร้องไห้อยู่อะดูเบื้องหลังในคอมเอา
อ่ะไปเสร็จแล้ว
ไปกู้
ต้มยำต้มยำ
อย่าลืมไปกู้ไฟล์เอานะ
เดี๋ยวอันนี้เอาไว้จิ้มกับอะไรก็ได้นะอันเนี้ย
อันนี้คืออะไร
ลูกชิ้นลูกชิ้น
อันนี้คือแป้งพี่ แป้งตอนแรกที่คลุกปลา
ไปไปจบคลิปได้แล้วจบคลิปได้แล้วปิดคลิปปิดคลิปปิดคลิป
อ่าในเปิดละ
เออ
อ่ะ
แต่เมื่อกี้ไม่ถ่าย
ไม่ไม่ปิดเนี่ยปิดมือปิดเนี่ย
อาหารอะไร.